สวัสดีค่ะ พบกับกับข้าวกับหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็จะมาแกงมะรุมให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ หญิงใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลยนะคะ พริกแกงเป็นพริกแกงที่ตำเองนะคะ ค่อนข้างจะเผ็ดมากเลยค่ะ ละลายแบบนี้นะคะ รอน้ำเดือดค่ะ หลังจากน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ หญิงก็จะใส่กะปินะคะ กะปินี่เป็นกะปิที่หญิงสั่งมานะคะ แบบอร่อยมากๆเลยค่ะ หญิงใช้กะปิประมาณครึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วหญิงก็จะใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยมะรุมเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ แค่พอท่วมนะคะ อย่าเยอะเพราะว่าแกงส้มนะคะ เราต้องแบบเข้มข้น เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากทุกอย่างเดือดได้ที่แล้วนะคะ หญิงก็จะมาใส่ปลากระป๋องค่ะ หญิงใช้ปลากระป๋องสามแม่ครัวนะคะ หญิงใช้สองกระป๋องค่ะ นี่นะคะ เทใส่ถ้วยก่อนค่ะ แล้วก็มาเทใส่ทีหลังนะคะ ระวังแหลกด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ หญิงจะใช้ปรุงเป็นลำดับสุดท้ายเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยผงชูรสอีกนิดหน่อยนะคะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มนะคะ ข้นๆเลยค่ะ รสชาติแซ่บนัวอร่อยถึงใจแน่นอนค่ะ เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ เผ็ดๆนะคะ อืม เราไปนั่งดูดฝักมะรุมกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ แล้วก็หอมมาก เตรียมจัดใส่ชามนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เคยกินแค่ฝักมะรุมนะคะ หญิงแนะนำให้เพื่อนๆลองไปหาใบมะรุมกินนะคะ ที่มันเป็นยอดอ่อนๆนะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็เอามาแกงอร่อยมากๆเลยค่ะ จะอร่อยคนละแบบนะคะ อันนี้เราก็สามารถเอามาดูดๆได้นะคะ เป็นวุ้นๆอร่อยดีค่ะ ส่วนใบมะรุมยอดอ่อนๆนะคะ ก็กินง่ายดีค่ะ แถมมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หญิงก็มาจัดใส่ชามแบบนี้ ค่อยๆราดน้ำแกงไปอย่างนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะ ณ จุดๆนี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปเตรียมกินข้าวกันดีกว่าค่ะ